สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ UIC Channel วันนี้เราจะมาดูอินโทรผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจึงใส่อินโทรนะครับ เนี่ยมีคนทำให้ผมครับ แล้วส่งมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ผมจะพาไปดูอินโทรของผมครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ AGG Easy ก็มีนะครับ ของพี่เบครับ เดี๋ยวดูของผมก่อนครับ ไม่รู้เลยครับว่าจะเอาอันไหน เริ่มจากอันแรกเลยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อน เดี๋ยว อันนี้ครับ
หลบไปนะ ไอ้พวกชอบชักว่าว
นี่ครับ อันแรกครับ อันที่สองครับ เนี่ยผมยังคิดยากอยู่นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจึงค่อยเอาลงนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงก็แล้วกันนะครับ แค่นี้แหละครับ บาย